来。嗯 <music> นับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเด็กปาโต้ปลาเด็กดีปลาเด็กแซ่บปลาเด็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวแต่สมัยผสมมาสืบต่อกันมาเนี่อโอ้สว่วงนี้ถือว่าข่าวๆเกี่ยวกับเรื่องเค็มกันมาหลายแถบมาแห้งแทบตัวนึ่งยังบอท่านแล้วซัดมาอีกอันนึงอันนี้นะถือว่าเป็นการ ออกมาแสดงความคิดความเห็นในโลกโซเชียลเพราะว่าโลกโซเชียลนี่มันปีแป๊บแป๊บแป๊บเพื่อเดียวกระหอดกระเทิงกันนี่มันง่ายมันยังแท้ๆนี่ไดยสันัินกันแน่นอนแหละเนาะสิ่งใดที่ว่าเฮาควรจะต้องในพวกปักหักษาเฮาก็ต้องในพวกปักหักษาสิ่งใดที่เฮาบ่แม่นของเฮาเฮาก็บ่ัวจำเป็นต้องไปเอาเอามากับบัสบายใจมันบ่แม่นของเฮานั่นเองท่านผู้ชมเอาล่ะแอดมินกัสิมาล้อมเกี่ยวกับเรื่องแค้นอันนี้ท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นกระแสข่าวข่าวโด่งดังโดยเฉพาะแม่นผู้ที่เป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับแค้นลาวเนาะถือว่า แคเนประจำศาสตร์เล่าคนดุนลได้เกิดใหญ่ขึ้นมากสืบทอดมากกับทว่าเขาเนี้ยเสียงแคนดอกจำป่านี่ก็ถือว่าเคียงคููกันมานนบตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบนันนี้ก็ยังว่าสืบทอดกันมากแค่เป็นสิ่งประดิษฐ์สนิดหนึ่งทีว่าสางขืนด้วยไม่ปองไม่นะท,ทับเสวมถือว่าเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์จากหัวคิดประดิ์สางซีมือของคนลาาทีว่าได้ประดิ์ขึืนมากแล้วก็ปัน้น เป็นการทีประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อประกอบเขาในการบำ,บำเพเร่งเฮ็ดให้เป็นวัฒนธรรมทางด้านเสียงเพลงอย่างต่างๆที่ว่าก็ได้กำเนิดเกิดขึ้นมาหลายเสนนนะ้นคนอัฐประโสนิจนตกมหอดถูกมือหนี้เนาะอ่านรู้สมแล้วก็เป็นดนตรีสนิดหนึ่งที่ว่าคนเล่าบวัวเตเป็นขั้วเฮือนก็คือนับตั้งแต่ทองถิ่นจนถึงขันทนานราชการอย่างต่างๆก็ได้ประกอบเขาไปในทางที่มีความ อาสังสรร์นบันเทิองอยังต่างๆนี่ก็ือว่าได้นําเข้าไปเหดให้แบบว่าในงานนั้นเวลาเป่าแขนขึ้นไปเดีย๋ยมีขั้วอ้อยสอิออ้อยมีคัาวม,มวนหูสะอ่อนจิตสะอ่อนใจสําหรับผูทีว่าได้ฟังจนเป็นทีกาวคานกันไปทั่วทุกมุมโลกในปัจจุบันนี้นะทนผู้มฉะนั้นทุกบ้านทุกลังคาเพื่อนหรือว่าทุกงานทีเป็นงานน้อยงานใหญ่ก็แล้วแต่ แม้แต่กําลังกินเหล่ากันซื่อๆดิท่านผู้ชมบางบางคนที่เป่าเป็นกันยังเอาแคนมาเป่า้วยเป็นจิตใจโดยคววมเป็นมีเส้นเลือดในสายเลือดของของเหล่าประสานซาเขาเหนียวเสียงแคนออกากมปาานี่ทือว่ามันก่อด้เกิดขึ้นเกือบทุกมองทุกจุดของประเทศเหล่าจะนอกจากที่ว่าคนเหล่าเองได้มีการเป่าแค่ได้ป็นเอกลักษณ์ของเหล่าแล้วในท่ท่านผู้มก็ยังมีผ่าอีสานของประเทศไทยเสียดกันที่ว่าเพิ่งเองก็ได้มีคววมมักหักล้มได้ในการเป่าแค่ได้ ถือว่าเป็นคั้นชีววเทาแท้ๆนี่ขออนุนาตขั้นว่าผิดใจมันสิบางคนบ่มากก็คือสิพอห้คิดว่ามันเป็นผันผ่านไปซะก็คืออีสานกับเล่านี่วัฒนธรรมนี่คลายกันที่สุดเลยทู้มบมดว่าจะเป็นทั้งการที่มักกินตะมกคุงเจังสี่มักการเป่าแค้นเจังสี่มักมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมบอกว่าจะเป็นทั้งบดฟอนการนุ่งถือก็ยังขายคือการสั่นนั่นถืออาจจะวอาเด้ยว่าเป็นวัฒนธรรมห่วมก็ว่าได้เพอว่าอย่างพราะว่า การปากเว้าทุกอย่างเนี่ยต่างๆ่าแต่โส้มมันแมนอันนาซ้ำเนียงมันแมนการเป่าเป็นภาษาลาวเลยแท้ๆนี่แหละถือว่าทางภาคอีสานนี่ก็คือว่าเป็นอันนาผู้ที่มักฮัดในการเป่าแขนายที่สุดเสีนเดียวกันในแต่โส้มมาหดปัจจุบันนีเนาะแต่โพส้มลาสุดนี่ก็มีข่าวออกมาทางลุอันไล์ว่าทางกัมพูชาเองนี่แมนว่า มีการที่จะเข้มแค้นลาวไปเป็นของตัวเองแต่ว <c oughs> ก,ก,ก็นอกจากนั้นก็นยังมีหลายอย่างเนาะแต่ว่าเป็นมินคอเอาประเด็นที่ว่าแค้นนี่ซะด้วยที่ว่าการเป็นการอ้างอิงจากเว็บไซต์ของคอมเมอร์ทามด้ว,ดวท่านผู้ชมเว็บไซต์ของมือทามของมเมอร์ทามนี่ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ซื้อดังของประเทศกัมพูเจียซึ่งว่าแอดมินนี่เบิง่งตัวจริงนี่ท่านผู้ชมเบิ่งนํากันตัวจริงนี่แม,ม่นการโพสต์ตัวนี้แม่นบ่วันที่เก่า เดือน2ปี2018เด้อันีบ่แมนไม่ล่าสุดได้นีตามเที่าเบึงวันที่ทีเขาจะโพสต์น่องนะะแมนวันที่เก่าเดือน2ปี2018ซึ่งว่ารายการนีแมนได้มีการเสือสื่อเอาขอห้องวะลุงซะแผ่นสื่อพอว่าจะได้ง่ายกลัวกับหลานยังต่างๆขึ้นมากับรายการซึ่งในการบันเลงซึ่งในการทีออกมาแสดงความคิดความเียนของลุงคนหนี้กามีอยู่ว่าเสียงที่ถือลืม โดยท่านม่อนไฮได้ยิ้มในขณะทีเล่าได้แสดงเครื่องรนตีทีเล่าหักที่สุดล้วพัดล่มเขาไปในบงใังไมขนาดน้อยปิ้นหู้และกระเสียงทีมวนหูทีดังกลองโดยมีการทายหู้ผ่านทางกายเครื่องมือทีเห็ดด้วยบังไมไพมีความภาคภูมิใจอย่างเห็นได้ชัดเจนในสายตาของเราในขณะทีว่าเล่าเด้สืบต่อเป่าล่มใสยย่ยนั่นอาจจะเป็นหย่อนวา เล่าหูว่าเครื่องมือดังกล่าวนี่สมควรในหับการต่อเติมเราหยุดสงัดบาดหนึ่งและก็เบิ้งผู้สมของเราฟุง้งซ้นที่อยากขู่อยากเค้นอยากเหียนหูเพิ่มเติมเกี่ยวกับนตรีสนิทนี้นีแม่นแค้นมันเมนเครื่องรตรีขมินที่เหตุด,ด้วยไม้ไผ่เราเว่าย่ำต่อผู้ฟังของเราแค้นยังสะกดคคำว่าเคนหรือแคนเมน,นตรีพื้นเมืองของกัมพูชา ที่มีมาหลายสิบปีแล้วแต่เศ้าคขะม่หรือว่าเศ้าคขะเมยหลายคนบบมีความหูเกี่ยวกับมันบางคนบหูหูหอดือของมันเลยหรือมันมีลักษณะแนวไหนหลายคนบูหูว่ามันมีอยู่จริงหรือบ่อตามทานม้อนให้แล้วเครื่องดนตรีเคยเป็นเครื่องดนตรีที่นิยมมาก,ก่อนคเมินแดงแต่คนที่เคยดินมันถือขาตายในระบบและความนิยมของเครื่องดนตรีก็ถือตกอยู่ในหิว ทานมอนไ้ผู้รอดชีวิตในยุคที่โหดไหยนั่นหลนายนึกถึงแคนในวันสงาราศีของตนและอยากเอามันกลับขึ้นสู่แสดงดนตรีของกัมพูชาข้าพเจ้าได้ย,ยินเสียงแคนในตอนที่ข้าพเจ้ายัางน่อย้อยแต่ตอนทำอิดขอยบ่สนใจหลายเพราะขอย,ยังคงบุ่นอยู่เกี่ยวกับการหองรับทําเพลงในงานซุกับพพอเมโดยทานมอนไ้ได้กล่าวทานมอนไ้ในปัจจุบันนี้เมนว่า ด้มีอายุ60ปีพยายามหรือเฮียนหูเสียงแค้นผ่านแม่แต่ผู้ยิ่งคนนั้นได้ตายไปเพร,ราะพ่อไทรเดือนดังจากที่เข้าเจ้าด้เริมเฮียนฐานม่อนห้บ่มีทางเลือกอื่นนอกจากเฮียนดินเคื่อรดนตีด้วยตนเองมันยากหลายที่เฮียนหูด้วยบวมีครูสอนมีวิธีการดินเครืรองดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์มันยากที่จะเหตุให้เสียงที่มีความวลหูสวยงาม้าทานบฮู้วิธีใส่มัน ความสนใจของทานม่อนไหเกี่ยวกับเครื่องมือได้เพิ่มขึ้นดาว้เหตุการณ์คนขวของตนเองเกี่ยวกับประวัติของแคนและโตว่าที่ตนกําเนิดของเครื่องมือนี้ทานบอกว่าเครื่องมือทังกล่าโบรามาจากประเทศเลาวกงกันขามกับการพิมพ์เผยแพร่ข้าพเจ้าคิดว่าหูปั่นเทิงกําแพงนครอังกอร์จะเพียงพ่อที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นของขมิน้นแต่สาวขามิน้นโกโบหูเกี่ยวกับเรื่องนี้แท้ ดังนั้นพวห้องบ่สามารถปองกันสิ่งที่เป็นของผัวก้ฮาใดข้าพเจ้าได้ไปสุรินและเห็นว่าพวกเขาหักษาเครื่องมือแต่ข่อยบบสามารถเฮี่ยนเครื่องมืออยู่ที่นั่นโดยฐานม่อนให้ได้กล่าวฐานม่อนให้ยังได้ค้นพบว่าแครนแม่ไดนใส่เป็นส่วนหนึ่งของละครแครนเป็นละครฟอดที่ใส่เครื่องดนตรีเป็นเสียงต้นตอ่ขอขคงตนโดยฐานกก่าวตื่มว่าเครื่องเสียงแคนรนผลิตเสียงที่หลากหลาย เนื่องจากว่ามันเห็ดด้วยทอย่ย 16, อใม่ไพ่สิบหกห้เกานที่มีความเา่าแตกต่างกันแค่มีความสามารถอย่างหน่อยซิบหาบันทึกที่แตกต่างกันในปีสองพฐานมอนไฮได้พบพินโอกาสที่จะนำเครื่องดนตีของตนเข่าให้เศร้านุ่มกัมพูียโดยผ่านรถเมล์ดนตีของเมจิกบัสเราได้เข่าหววมรถเมล์ดนตีอยู่เสมอในขณะที่มันเดินทางจากบานหาบาน ได้แนะนานเสนอศิลปะผืนเมืองของขมรให้กับสมสนุนร่อยูซึกดีใจหลายเมื่อเห็นคนหมักเพลงของแคนข้าพเจ้าหูว่าประาชนจํานวนหลายจะบ่พิจารณาการดินเครื่องมือนี้เนื่องจากว่าเขาเจ้าหมักดนตรีที่ทันสมัยแต่นั่นมันบ่เป็นเหตุผลที่จะมาหยุดข่อยฐานมนแคนกล่าวมันเปมืนส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของข่อยดังนั้นข่อยจะสืบต่อแสดงมันต่อประาชนโดยฐานมอนให้ได้กล่าว ตาของเราที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความสุขโดยฐานมนอนไราได้ครับคู่ว่าเราเองมีอัยุสูงขึ้นและมันอาจจะเป็นการยากสําหรับการเดินทางกับเครื่องมือนี่ในปัจจุบันนี้เราได้สนห้านสาวของเล่าที่มีอยมา,ายุ15ปีให้ดินแค้นและวังว่าเราจะสืบโตอมอมรดกของเหลาในการหักษาดวตตีพผื้นเมืองนิกเชวงผู้ที่เบึงถึงการอุทิตตนของพตูโข้งนางเพื่อหักษาประวัติศาสตร์ ดนตรีของกับปเจียยังเป็นการสุกยูให้หมู่เพื่อนของนางพญายาคโดยินแนค้นค่อยพยา้ามเงื่อนจากเครื่องลินแค้นไม่สาธารณะข้าพเจ้าเพียงเต่ภูมิใจที่อยากแสดงและแบ่งปั้นกับประาชนและวังว่าพวกเขาจะหักแค้นเท่าทีพ่อตู้ของข่อยเหตุจาทผู้ชมันที่ว่าเป็นการสัมผัสไเอื้อนพ่อตู้ซ้ายจากสิจื่อซื่ง่ายนะท่าู้ชมซึ่งว่าเราเองก็ได้มีการเขาไปสัมผัสอยู่ทีรายการของ คอมเมอร์ไทม์เป็นเว็บไซต์สื่อหังของประเทศกัมพูเจียตามมาเห็นน้ากันหนี่เมนว่านับตั้งแต่ผุนได้วนเติบแ้วตั้งแต่วันที่เก่าเดือน2ปี2องพท่านผูปชมเบิ้งน้ากันนี่เมนวาแมนเทโบนี่ทีว่าขืนวันที่ยูนี่หรือว่าเนี่ยไรตามเอ็นมินเบิ้งนีเมนเป็นวันที่ทีว่าทั้งอันเว็บไซต์ของคอมเมอร์ไทม์เขาจะโพสต์ดงนอทีว่าเป็นการทีลักษณะแบบว่ายังบทษมนเป็นทางการโบเมนวาเป็นระวางหน่วยงานรัดด้วยกันไป ไปเค้เอาการมันโบเมนแบบนั้นนี่เป็นส่วนบุคคลของผู้เฒ่าอันหนึ่งที่ได้เีาความคิดแสดงออกมาว่าอยากให้มีการฝืนฟูเกี่ยวกับแค่นี่คิดมากเพราะว่าในความเสื่อของตัวเองนั้นคิดว่าแค่นั้นเป็นของกัมพูเชียมาแต่ใดแต่หน,หน,หนประมาณนั้นแต่โดยรวมโดยที่ว่าไปอ้างอิงจากที่ว่าการแกะสลักอยู่ทีห่หัวหินนะนั่นนี่เป็นการคิดเฉพาะของลุงผู้นี้นาะแหล,ละเรากามีการจะสืบทอดให้ หลานของเราเพื่อมีการเรียนรู้หยังต่างๆด้วยที่ว่าเราเองกะแม่นว่าได้ที่ว่าได้เรียนรู้ด้วยตัวเองยงต่างๆข้อมูลยังกะบ่ได้มีหลายไปก่อนันแต่ว่าอ่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะแม่นคนลาต้องวนใจได้เพราะว่าหยังเพราะว่าการที่ท,ทัมม้งอ,อันคอมเมอร์ไทม์เข้าใจดิโพสต์งมันตั้งแต่ปี2018เนาะนี่สําหรับประเทศลาวแท้ๆทั้งทั้ง,งผู้รักผู้ใหญ่ก็บ,บ่แม่นว่าเขาเพิ่นบ่ได หนิงดูนอนใจได้ทรรมบุษมนี่ถือที่ว่าเพิ่นตอนนี้แอดมินต่อข้อสินสมกระทรวงไทยข่าววัฒนธรรมเพื่อนเองกะถที่ว่าได้มีการประสานงานและการล่นเพื่อว่าเฮ็ดให้แค้นเล่านี่นะก้าวขึ้นสู่เป็นมรดกเสียงแค้นระับโลกแดะธรรมบุษมเป็นขององค์การอ่าโดยที่องค์การยูเนสโกเป็นผู้ที่ให้การที่ว่ารับผู้และกะเป็นผู้มอบเขาเป็นอ่าสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเป็น เสียงแคนทีเป็นมรนโลกโลกนอราธอมก็คือในมือวันที่สิบหามีนาปี 2018, สองพันสิบแปดนอร์ธอพโซมกระทั่งเพยของทางการเล่านี่เพิ่นกาเรตระบุว่าองค์การ ESCO, ย,ายูนิสโกเหมาะใบยังยืนการเขาขึนทะเบียนเสียงแคนเล่าเป็นมโดลกโลก,โลกเป็นที่เหียบห้อยแล้วนอราธอพโซมซึ่งว่าพิธีหมอบใบยังยืนเสียงแคนเล่าเขาเป็นมรดกโลก,โลกแมนแดจัดขึนในมือวันที่สิบหามีนาปีสองพันสิบแปดที่ผ่านมา ที่สำนักง,งานใหญ่องค์การยูเนสโกที่ประเทศฝรัง่งฟั่งในดีรัฐบุรุษมถือว่าอยู่ทีสำนักง,งานใหญ่ขององค์การยูเนสโกที่ประเทศฝรัง่งด้วยท่านซ้อนใส่สีพันดอนห้องหน้านยุรัฐรมนตรีในขณะนั้นนากเป็นเป็นห้องนานยรัฐรมนตีแต่ว่าปัจจุบันนี้ท่านซ้อนใส่เองก็ถือว่าเป็นนานยกรัฐมนตรีแหง่งโซบวราราไปทีบห้อยแล้วได้ขึ้นฮับเอาใบยางยืนขึ้นทะเบียนเสียงแค้นเป็นมอดุกโลกอย่างเป็นทางการนี่ถือว่านับตั้งแต่เมือนัันมาก์กเพ็ดไฮ ความภาคภูมิใจของคนล่าถือว่าดีใจอีนี้ที่ว่าได้หักษาสิ่งที่เป็นมั่นสมองของคนเาวประดิษ์ขึ้นมาตั้งแต่ยุคได้แล้วที่ว่าคนล่าเป็นของทรัพย์สินทางปัญญาของคนล่าเองแท้ๆที่สืบทอดกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นนี่ที่ว่ากระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมเล็กทั้งภุงรักผู้ใหญ่กับ,บริเบนว่าสีมานิ่งนอนใจอันนี้กับความจริงที่เพื่อนไปเหตุอันนี้โบเบนว่ายูซือไปเสีสัส้นปั่นแต่งย่องเลยครับโบเบนนีกับความจริงเนาะก็คือคว่า สูเสื้อไ้เพิ่นอีดีเพราะว่าเพิ่นตกในเพื่อนในแล่นจนถึงขนาดนี้จนว่าเด้เป็นของคนหลาาแน่นอนแหละมันเป็นเสียงแค้นมันเป็นแค้นของคนลาาเป็นวัฒนธรรมเสียงเพลงเสียงแค้นเลาามันก็เหมาะสมกับคนลาาเพราะว่าคนเลาานี่แมนวาเน้นมันแมนวามีหีดขออประเพณีแล้วก็ทำนกประเพณีแล้วก็แค้นกับเขาเนี้ยเป็นขค้งคู่กันสําหรับคนลาวล้าสนั่นเพิ่นเองก็ได้ถือสร้างตั้ง แหละจัดเขาเป็นโมมดกโลเป็นที่เห็บหอยแล้วสันนพู้ที่แบบว่าเออยังคงแบบว่าเป็นห่วงเป็นใ่อยู่นีเมือ่อได้เห็นเขาวข้าวนี่ก็อุ่นใจแล,ล้วแะสมมุติว่าเนาะสมมุติว่าเขาเจ้าเป็นคนที่ไปเว้าในรายการยังสันมีความคิดแน่นอนมีความขิดอยากได้เป็นของตัวเองแต่ก็มีความคิดคิดว่าแค่น่ะเป็นของตัวเองด้วยที่อ้างอิงจากเพียงต่กอนหินแต่ก็คิดว่าเป็นของตัวเองแต่ว่าบบมีหยังหลักทานยางยืนไปไร้กคนนั่นแต่ว่าล่าเฮามีเอกสารมีลักฐานยังครบสุดเบด จนองค์การยูเนสโกกักถือว่าห้องหับให้เป็นโมรดกโลกได้อันนี้กัถือว่าลักฐานอันเทจริงต่อให้เขามาต่อให้เขามายืนมาฟ้องอยังกับแล้วแต่พอว่าเดี๋ยวนี้ถือว่าองค์การยูเนสโกห้องหับเป็นที่เหียบห้อยแล้วแล้วก็ทั้งผู้รักผู้ใยคนพิ่นกับบท่านได้แบบว่ามีการเปยืนยันยงกันต่างๆแบบมีบ่แมนเดอร์อันนี้ม่นเป็นการที่ผู้คนส่วนบุคคลส,ส,สื่อที่ว่ามีความหมักหักในเสียงแค้นมีความลงไหลในการเป่าแค้นในภาพ คู่ได้เป่าไปแล้วมันสาบซึ่งเขามาในชีวิตจิตใจเฮดให้เกิดมีความคิดเอออยากเป็นของตัวเองแล้วก็ประกอบกับทีว่าได้ไปเห็นหูภาพคือเฮาเก่ามากขังเทิงนั่นเลเขาเจ้ากับคิดไปเองว่าเป็นของขาเจา้าแต่ว่าอันนี้ปลอยเข้าเจ้าบ่เป็นยังความคิดองคนมันก็สิบังคับกันบ่ได้แต่สุดท้ายของเขาก็คือของเฮาอีกเท่อนึงแอดมินขอขอบใจมันมาหยังผู้นัญญกผู้ใหญ่ผู้ที่ว่าได้เฮด แท่าทำจริงเพื่อประเทศาศาตร์ในการทีพปกปักรักษาสิ่งยังที่เป็นของลเล่าแท้ๆเฮเข้ากับควรขึ้นไปก็คงจะเป็นการดีแต่ว่าถ้าหากได้สิ่งได้ทีบรมเนของลเล่าเข้าเข้ากับบวกควรจะไปแตะไปตอกมันเพราะว่าไพ่ไพ่กับหักกับ่วงเส้นนั้นอันได้ที่มันเป็นของเรามันเหมาะสมเข้าไปเฮียนหูเข้าไปคนขวามั่นใจชัดเจนต่างๆบวกกับองค์การที่เกี่ยวของต่างๆมาประสมะสานรวรมกันแล้วมันเป็นของคนเล่าวแิดเถเข้ากับควรขึ้นรักษาเป็นของเล่าเฮาอันนี้คือความภาคภูมิใจทีบ,บรรพบุรุษเล่าได้มีไว้ให้ เจ้านี้ที่ว่าจะเป็นการทีกระจางแจ้งสําหรับผู้ที่ยังเป็นวัวเป็นใหญ่เอ็ดมินกับเป็นวัวเป็นใหญ่เช่นเดียวกันในการทีเห็ไม่เห็นข่าวข่าวอันนี้ออกมาว่าโอ้เขาจะสินเอาเครื่องของเฮามาเอารัพย์สินธรรมปัญญาเอาเฮามาเอาสิ่งของที่เป็นของศาสตร์ของเฮาไปเป็นของตัวเองโดยทีว่าเอาไปแบบง่ายๆอย่างสิ่นี้เอ็ดมินก็เป็นห่วงอยู่แต่เฮามาเบบึงข่าวมาเบบึงมาบึงตามความเป็นจริงทีเพิ่นไหมีการรักทานอ่างอิงมานีก็หไมยคมว่าเฮาเป็น แคนลาวนี่ถือว่าเป็นของมรดกยูนสโกเป็นของคนลาาอย่างแท้จริงแต่ก็เป็นของผู้ที่มักหักในเสียงแคนเ่นเดียวกันเดออันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของมวลมนุษย์เท่านี่แหละที่ว่าแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของศาสตร์หลาาของคนลาวกับเพียงเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมอะไรบางว่าคงกิเครียร์ขอบใจสําหรับการติดตา,าสมสอบพิษา,าัประการใดต้องขออภัยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ท่านผู้ชม thank you